สวัสดีครับวันนี้เราจะไปทดลองขับรถของ Mitsubishi นะครับมันมีอะไรมั่งก็ไม่รู้ที่เห็นเมื่อเช้าอยู่ใกล้ๆบ้านก็เลยว่าจะไปลองขับดูไปลองขับ SUV รถครอบครัวดูบ้างทุกทีก็ขับหลายยี่ห้อนะขับแต่กระบะไม่เคยลอง SUV นี่จะไปลอง SUV ดูแล้วก็เขานัดเวลา 10 โมงถึง 4 โมงเย็นแต่นี่เราดูนี่ตากล้องดูนาฬิกาที่รถ บ่าย 2:53ครับผมคือแบบไปเดีย มาดูก็ได้แต่ไม่รู้ไปถึงเขาเก็บหรือยังเดี๋ยวเราไปรอดูตอนที่ไปถึงกันเลยดีกว่าโอเค
เปลี่ยนลง
วันนี้เราจะมาทดลองขับ Pajero Sport นะครับ ตัว ขับ 4 นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าสมรรถนะช่วงล่างหรือว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไง เดี๋ยว พาไปลุยกันเลยครับ ไป
โอ้ยเหยียบแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ฮะ
เอ้ย
มันสามารถเล่นเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าจะปรับเป็น manual ก็ได้
ปรับแมนนวลยังไงวะ
ผลักมาทางนี้ อันนี้สับ หรือจะสับตรงนี้ก็ได้1 2 3 4มี8เกียร์หรือว่าจะ
ไปเกียร์เลยเหรอ
แล้วหรือว่าจะสับที่พวงมาลัยก็ได้
เอ้ยลองพวงอะไร ดูเกียร์ตรงไหนอ๋อตรงนี้ใช่ไหมเกียร์
เพิ่มของขวารถฝั่งซ้าย
เดี๋ยวต่อเกียร์ smooth เดียว ไม่ต่อเกียร์ smooth เดียว ชอบ อ๋อ
<laughs> เยี่ยมฮะ
เอาบอดูอยู่นะ ขอสักคันละนะบอ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เกียร์ก็ตอบสนองดีนะ
พอบ้านเราก็เหยียบจังเลยครับ
จำได้
เอาก็เซลล์บอกว่าทดลองให้เต็มให้ได้เต็มที่ไง
เต็มที่เลย
เราก็ทดลองดูดี เฮ้ยมันดูดดีนะในช่วงล่างเดิมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ช่วงล่างโอเคขี่เร็วเข้าโค้งนี่หายห่วง ช่วงล่างกับเครื่องนี่โอเคอ่ะ
ดูดเดียวแล้วกุย
เปลี่ยนเลยไหม
นะ
เปลี่ยนเลยไหม
ใจเย็น ต้องไปอนุมัติจางในหัวใหญ่อะ
ในหัวใหญ่ก่อนนะ
มาป้าก่อนมาป้า นี่มันเซ็นเซอร์จับ
มีให้รอบคันเลย
ทั้ง
แล้วจะมี cruise control เวลาขี่ตามรถคันหน้าได้แบบเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะ
อ๋อ
มันจะตามรถคันหน้าได้เลยแล้วก็เวลาคันหน้าเบรกเราก็เบรกอัตโนมัติเลย
อ๋อ จริงไหม
จริง
โอเค แล้วเหมือนเบาะเนี่ยมีเซ็นเซอร์ไอเข็มขัด ทั้งคันเลยเหรอ
อ่าใช่ มีเฉพาะคน สองฝั่งนี้คนขับกับคนข้างๆต้องรัดถ้าไม่รัดมันเตือนอันนี้เวลาขี่ก็ใส่ได้เลยเวลาฝนตกอะไรแบบเนี้ยมันจะ
อ๋อ
เพิ่มการเกาะถนน
อืม มันล็อกความเร็วไหมโฟวินนี่
ไม่ ถ้าอันเนี้ยขี่เร็วได้เลย ถ้าอันแรกนี่ขี่เร็วได้เลย
อืม นี่เดี๋ยวเราจะไปลองขึ้นเขาดู
ลองดู
มีตัวช่วยขึ้นเขาไหมไม่มี
มี
ไหนวะ
ทางลาดชันอะไรแบบเนี้ยมีหมดเลย
ลองดูดิ อันนี้ใช่ไหม
มันเดี๋ยวเข้านี่ก่อนก็ได้
อันนี้เหรอ
ของหนักไหม
ฮะ
ทางไหนอะ
ทางเนี้ยไม่หนักเท่าไหร่
ขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยเข้าได้เลยเออ
ขึ้นได้เลยเหรอ
หมุนหมุนมันเป็นแบบหมุนเข้าสักอันเล็กก่อนก็ได้
นี่ CI เฮ้ย
นี่ทางขึ้นเขานะ
รถมันจะหนักสักหน่อยแต่ว่ามันเพิ่มความปลอดภัยขึ้นมา
ฟอร์ อืม
เวลาเราขี่ทางปกติเราก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าเวลาขึ้นเขาหรือว่าฝนตกถนนลื่นอะไรใส่ได้
อืม มี traction เปิดอยู่ปะ
เปิดอยู่เปิดออโต้อยู่แล้ว
อ๋อ นี่เฮ้ยแต่เขาจุฬาภรณ์นี่ไม่ขึ้นนานแล้วนะ เนี่ยเป็นเขาของโครงการ
ไม่ได้เคยมาเลยแถวเนี้ย
ขับปุ๊บ
ที่จริงเส้นมันจะสวยกว่านี้นะเพราะว่าอันนี้มันโดนพายุ2-3 ปีให้หลังเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นเขาอยู่ก็ปิดเปิดรายการเลยพี่บีพาเที่ยวแถมแถมแถม
เออ เมียกูไม่มาเมียเขียนบทอยู่ เฮ้ย เฮ้ยชอบว่ะ เล่นขึ้นดีใช่ไหมเลย
การเหยียบนะครับนี่
เฮ้ยเล่นขึ้นเขาดีว่ะ ไม่ตกเลยรอบ เฮ้ยหักสองโอเคอยู่นะ
ช่วงล่างโอเค
เฮ้ยรอบเครื่องไม่ตกด้วยอ่ะจริงๆจริงๆไม่ได้อวยนะรอบเครื่องไม่ตกเลยออโต้ เหยียบขึ้นเขาอย่างเงี้ยมันไม่ตกนะรอบเครื่องอ่ะ เร่งมาตามตีนเลยอ่ะ คือเคยขับออโต้ขึ้นเขาเว้ยแล้วมันรอบเครื่องมันจะตกนะบางช่วงอ่ะไอ้นี่กดเป็นมาเลยอ่ะดูดิ
แมนนวลนะครับ
นี่ ดู เปลี่ยนเกียร์คาควรได้ด้วย
ว้าว
เจ็ดเคไม่ตกด้วย นี่ตรงนี้มันเป็นอุทยานนะ
ตรงนี้เขาเรียกอุทยานอะไรนะ
อุทยานใต้ร่มเย็นโครงการจุฬาภรณ์พัฒนา8เนี่ยเปลี่ยนเกียร์ดูดิล้อไม่ตกเลย
อ๋อ
เปลี่ยนเกียร์ขึ้นเขาได้ เห็นป่ะ
เราถึงโครงการแล้ว
ใช่ข้างหน้าจะเป็นจุดชมวิว
อ๋อ ถ่ายวิดีโอได้นะตรงนั้นนะจุดชมวิวนะ
ได้
แต่ตรงนี้ที่สวยอยู่นะน่าเอารถมาเทส
สวย
ถ่ายรูป
มันน่าเทสรถอะว่า ได้อยู่ได้อยู่
เวลาลงกด ลงเขาอะเรากดอันนี้ก็ได้
อันนี้เหรอ
เออรถมันจะไม่ไหลไปเอง
ถูกไหม
มันจะทำงานอัตโนมัติ
เปิดระบบช่วยลงเขานะครับปึ๊บเปิด เสียงอะไรวะ
ไปเลยไปเลย
ปึ๊บ อ๋อไม่ต้องแตะเบรกเลยอ่ะ นี่ดูดิ มีนี่ทางชันๆข้างหน้าเห็นป่ะ เห็นป่ะข้างหน้า เดี๋ยวลองดูมันจะช่วยได้เยอะไหม ทดสอบทางเรียบแบบเต็มสมรรถนะเลยบอกเลย
เต็มที่
เส้นนี้อ่ะเส้นนี้คือสมรรถนะแบบเต็มที่เลยอ่ะนี่ดู
<laughs> รู้เลยนะ
นี่ลงแล้วนะทางชันๆนะ ไม่ได้แตะเบรกนะครับ นี่ไม่ได้แตะเบรก
รถมันจะไม่ไหล
มันค่อยๆลงเลยนะ เฮ้ยนิ่มมากอ่ะ นิ่มกว่าเหยียบเบรกเองอีก <laughs> เฮ้ย
มีกล้องรอบคันเลย360
บอกด้วย
เห็นทั้ง
ไม่เหมือนรถของกูเลย
ถอยไปอีกก็ได้ถอยไปอีกมันจะมีเซ็นเซอร์เตือนพอก็จะถึงอ่ะ
จริงเหรอ
เออนี่ที่ไหนวะ
มีตัวที่ออกตัวบนเนินด้วยเลยดิ
อืม
เฮ้ยได้อยู่
เดี๋ยวหน้าจอเปลี่ยนได้3แบบเดี๋ยวลองจอดเปลี่ยนให้ดูก็ได้
ได้เนี่ยเดี๋ยวจอดให้ตากล้องถ่ายให้ ถ่ายรีวิวรอบคันเลย
โอเค
เฮ้ยมันดึงเบรกมืออัตโนมัติเลยเหรอ
ใช่
เท่จริงอ่ะ
เวลาเราออกตัวสมมติเกียร์ P ใช่ไหมพอเลื่อนมาเกียร์ D เบรกมือก็ปลดลงอัตโนมัติเลย อันนี้ใช่อันนี้คือเบรกมืออันนี้คือออโต้โฮเวลาติดไฟแดงอ่ะ
จริงเหรอ
เราอยู่ในเกียร์ D ใช่ไหม
อืม
เราไม่ต้อง เราไม่ต้องเหยียบเบรกพอเรากดใช้งานอันนี้ใช่ไหมเราไม่ต้องเหยียบเบรกรถจะหยุดเลยในเกียร์
ใช่
D รถจะไม่ไปด้านหน้า เวลาจอดติดไฟแดงปุ๊บอยู่ในเกียร์
อืม
D อยู่ไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์
อืม
แต่รถมันจะหยุดเลยอัตโนมัติ
อ๋อเราไม่ต้องเหยียบเบรกอะไรเลยพอถึงเวลาออกก็เหยียบคันเร่งไปเลย
เรา ใช่เรา เหยียบ ใช่
เฮ้ยสะดวกดีว่ะ
เออไม่ต้องขึ้นเบรกมือไม่ต้องอะไร
อืม อันนี้พวงอะไรมันตี
อันนี้ก็ หน้าจอเปลี่ยนได้3รูปแบบ
หน้าจอเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ย จริงว่าเอา
เป็นยังไงแล้ววะ
อ้าวเซลก็ลืมนะครับ
เนี่ยปกติ
อ๋อ แสดงฟังก์ชัน
แบบหน้าจอ
ได้เยอะด้วยนะ
นี่แบบที่3นี่แบบที่1เอาลองดู
เฮ้ย
นี่แบบที่2
แกชอบแบบที่สามมากกว่าว่ะ เนี่ยชอบแบบที่สามมากกว่านะ เออ แล้วก็ไอออโต้
มีกล้องรอบคันเวลาอันนี้นะกดนี้ด้วย อันนี้เราสามารถกดดูกล้องว่าเวลาออกตัวด้านหน้าบางทีเรารถสูงมองไม่เห็นบางที มีโตใหญ่ๆอยู่ด้านหน้ารถบางทีเรามองไม่เห็นไงเรากดสามารถกล้องดูกล้องหน้าได้ แล้วก็ดูเป็นรอบคันได้
อันนี้กล้องหน้าเหรอ
ใช่ กล้องหน้ารถก็กดไปอีก อันนี้เวลาถอยหลังเทียบฟุตบาท
จอดเทียบฟุตบาทก็มีกล้องด้วย
เรา ใช่จะได้ล้อไม่เบียดไงสามารถดูได้
เย้เค
โอเค
เฮ้ย เจ๋งๆเดี๋ยวไปดูรอบรถกัน
ใช่
ตัวท็อปกับสียังให้มาของโตโย
อ่า ขอบ 18
ดิสเบรก 4ล้อขอบ18
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ต้องแต่งเลยนะดิสมันมาเต็มๆเลยนะ
เครื่อง 2,481 แรงม้า
เนี่ย 2,400 481แรงม้าหรือซีซีวะ
181 แรงม้า
181แรงม้า
ใช่
เครื่อง 2,400อุ้ยได้เยอะนะเยอะกว่า
ใช่ เยอะเยอะ
ไอ้เท้านู้นอีก 2.4 เออ เดี๋ยวว่ากล้องหน้ามันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อกล้องหน้าอยู่นี่ ข้างหน้า
เวลากลางคืนมันจะมีไฟช่วยเลี้ยวด้วย เวลาเราเลี้ยวเข้าซอยกลางคืนมืดๆอ่ะ
อ่า
มันจะมีไฟช่วยเลี้ยวด้วยบางทีเราเลี้ยวปุ๊บไฟหน้าก็อยู่ไฟหน้าแล้วมันจะมีไฟช่วยเลี้ยวตีออกมาให้เห็น
อ่า ข้างๆใช่ไหม
ข้างๆเวลาเลี้ยวเข้าซอยอ่ะ
อ๋ออู้ดีว่ะ
อันนี้จะ
เดี๋ยวนี้รถเดี๋ยวนี้ราคาล้านกว่าเหมือนรถ 4-5 ล้านสมัยก่อนเลย
<laughs> อันนี้จะเป็นกล้องด้านข้างกล้องอยู่นี่นะเนี่ย
ทั้งสองฝั่งเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ดู
เห็นป่ะ สวยอ่ะ และนี่ภายในห้องโดยสารข้างคนขับก็กว้างอยู่
สามารถพับเรียบได้หมดเลยบางทีเวลาใส่ของอะไรใหญ่ๆจักรยานเราสามารถพับเบาะลงมาเรียบได้หมดเลยแล้วก็จะมีจอ เนี่ยเวลา เชื่อมกับโทรศัพท์ดู YouTube ได้
จริงไหม
เออ เนี่ย
โอ้ย ทำไมมันดีกว่าปาเจโร่ตัวเก่าของลุงวะ
<laughs> ก็ไหนครับไหน
รุ่นใหม่ไง
ประตูหลังก็เป็นไฟฟ้า โอ้ยเดี๋ยวตกลงมาด้วย
หล่น ไอ้นี่มีการแบบหัวไอ้เวลาเราปิดแล้วมีคนโผล่หน้าไปได้ไหม
จะมีระบบมันจะไม่หนีบ เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
พอมันดู
อ๋อ
มันจะไม่ทับ อันนี้จะเป็นเบาะแถว3สามารถพับขึ้นมาได้
เบาะแต่ตาม
ใช่ใช่มันอาจจะรกๆหน่อยเดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้เป็นเบาะเห็นไหม
เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่จริงนะ
ใช่ โอ้ยเนี่ย ประมาณนี้
เอาละครับวันนี้เราก็ได้ทดลองขับเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องจะซื้อไม่ซื้อก็รออยู่ที่คุณพ่อนะครับพ่อจะซื้อไม่ซื้อก็อยู่ที่พ่อนะ สำหรับใครที่สนใจนี่ก็ติดต่อที่มิตซูบิชิบางกุ้งใช่ไหม
มิตซูบิชิสุราษฎร์
สุราษฎร์บางกุ้งมิตซูบิชิสุราษฎร์บางกุ้งนะครับมีเซลอาร์ตนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีให้บริการครับผม
ขายอยู่ ติดต่อได้เบอร์โทรเซล
0926247626 ครับ
ติดต่อเซลอาร์ตได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ